รวดเร็วปลอดภัยใช้งานง่าย นี่คือคำจำกัดความของ Zyxel เอส ซี อาร์ ห้าสิบ เอ เอ็กซ์ อี Wi-Fi ซิกซ์ อี Router ที่มาพร้อมการป้องกัน Ransomware วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าทำไมเราเตอร์เครื่องนี้ถึงเป็นตัวเลือกที่ดีสุดทั้งในแง่ของความคุ้มค่าและประสิทธิภาพ ในธุรกิจขนาดเล็กนะครับผมต้องบอกว่าหลาย ๆ แห่งเนี่ยประสบปัญหาเรื่องของ network มาก ๆ เลยนะครับไล่ไปตั้งแต่เรื่องของการติดตั้ง เรื่องของผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการจัดการเครือข่ายต่าง ๆ นะครับผมซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะครับก็จะนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายต่าง ๆ ที่เราต้องจ่ายเพิ่มนั่นเอง Zyxel เอส ซี อาร์ ห้าสิบ เอ เอ็กซ์ อี Wi-Fi ซิกซ์ อี เรื่องนี้นะครับก็จะช่วยลดความยุ่งยากของขั้นตอนเหล่านั้นไปนะครับแบบไม่ต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญด้าน network เลยนะครับรวมถึงราคาของเขานะครับก็อยู่ในราคาที่จับต้องได้เลย โดยเจ้าตัวนี้นะครับมีระบบบริหารจัดการผ่านคลาวด์ที่ปลอดภัยและใช้งานง่ายนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Nebula นะครับบนมือถือให้ใช้งานกันแบบฟรีๆเลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอดการใช้งาน โดยระบบตัวนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการปกป้อง malware นะครับแล้วก็ ransomware ตัวบล็อกการบุกรุกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บเถื่อน dark web นะครับรวมถึงการขโมยข้อมูลด้วย มีตัวบริหารจัดการ traffic บนเครือข่ายนะครับดูความเคลื่อนไหวของเครือข่ายผ่านแอปพลิเคชันได้แบบเรียลไทม์ใครทำอะไรอยู่นะครับรู้หมดเลยนะครับรวมถึงบล็อกเว็บต่างๆ ได้นะครับ เช่นนะฮะการที่เราบล็อกเว็บ YouTube นะครับเพื่อไม่ให้พนักงานนะครับเข้าไปเล่น YouTube เวลาใช้งานนั่นเองสำหรับสเปคนะครับ Zyxel เอส ซี อาร์ ห้าสิบ เอ เอ็กซ์ อี เครื่องนี้นะครับเป็นเราเตอร์แบบ Wi-Fi ซิกซ์ อี นะครับกระจายสัญญาณแบบ tri-band นะครับใช้คลื่นความถี่ได้ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ห้า กิกะเฮิรตซ์รวมถึง หก กิกะเฮิรตซ์ด้วยนะฮะความเร็วสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย เมกะบิต per sec นะฮะมาพร้อมระบบรักษาความปลอดภัยนะครับด้วยเทคโนโลยี ดับเบิลยู พี เอ สาม นะฮะมีพอร์ต uplink นะครับรองรับความเร็วระดับกิกะบิตนะครับหนึ่งพอร์ตนะครับแล้วก็พอร์ตแลนนะครับรองรับความเร็วระดับกิกะบิตเช่นกันนะครับอีก สี่ พอร์ตครับผมในส่วนของดีไซน์นะครับเราจะเห็นว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยออกแบบมาค่อนข้างเรียบง่ายแล้วก็มินิมอลมากๆเลยนะครับเป็นตัวสีขาวนะครับตัดกับเส้นสีแดงตรงกลางเครื่องนะฮะมีไฟสถานะบอกชัดเจนเลยนะครับตรงนี้นะฮะรวมถึงด้านหลังนะครับก็จะมีตัวของช่องระบายอากาศนะครับรวมถึงรูนะครับสำหรับแขวนนะฮะกับผนังเนาะซึ่งเวลาที่เรานำไปแขวนผนังนะครับเราก็สามารถถอดฐานแบบนี้ได้เลยนะครับตัวฐานของเขาเนี่ยก็จะเป็นช่องนะครับสำหรับติดตั้งนะครับเป็นตัวแม่เหล็กแบบนี้เลยนะครับสามารถดึงออกแล้วก็ติดตั้งแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับรวมถึงนะฮะด้านล่างของเขาจะเห็นว่ามีช่องอยู่นะครับตัวนี้เราสามารถเก็บสายการเชื่อมต่อต่างๆได้นะครับผมนี่สะดวกมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับเราเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่อและปกป้องธุรกิจของคุณนะครับรวมถึงการทำงานระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็สามารถไปช็อปกันได้เลยครับที่ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศรวมถึงสปปลาวที่ Advice Online ของเราก็มีให้เลือกช็อปเช่นเดียวกันนะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์ธุรกิจของคุณได้อย่างแน่นอนนะครับและคุ้มค่า มาก ๆ นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับ Security Built-in Real Time Threat Intelligence Full Browse Web Filtering นะครับ รวมถึง Nebula Pro Pack นะครับ มาให้ใช้งานได้แบบฟรี ๆ เลยนะครับ ตลอดอายุการใช้งานไม่เสียสักตังค์นะฮะ พร้อมการรับประกันนะครับ สาม ปีเต็มนะครับ และรองรับการอัปเกรดเฟิร์มแวร์เพิ่มตลอดอายุการใช้งานแบบฟรี ๆ เช่นเดียวกันนะครับผมก็อย่าลืมไปช็อปกันนะฮะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ